เปิดประตูปึ๊บ
โอ๊ย เปิดดิเปิดดิ
เอา
ขับไม่ออก
เจ้าหลอนฟ้าแล้ว อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย
เหลือท็อปเหรอ
เออ เออ
เปิดประตู
กูเหลืออยู่คนเดียว
โอ้ยเหี้ยสุดู โอ้โห
อ่าจุงมูจุงมู
กระพริบกระพริบดิ จุกมู
อ่าให้กู
เหลือกูคนเดียว
ไอ้จุกมูใครวิ่งตามมึงมา
เฮ้ย หลอนหลอน
ไม่ใช่หรอกจริงอยู่หน้ากูนี่เนี่ย
มันมาจริง
ไอ้เหี้ยกู
มันมาจริง เนี่ยเหรอ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูเพิ่งถือไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูเพิ่งถือ
มันมาจริง กูพูดเล่นไอ้สัส กูพูดเล่นนะมันมาจริงว่ะ
มึง
กูเพิ่งถือไอ้สัตว์เอ้ยกูแตกอีกแล
กูเหรอใคร ใครอยู่หลังกูเหรอ้ไม่ใช่
ว กูแตกอีกแล้ว
มันอยู่แน่
อย่าเป็นอาร์ต
อ๋อ
กูพูดเล่น
อย่าเป็นอาร์ต เขาแตกกันเลย
มันมาจริง
โอ้ ยกูอีกแล้ว
คอมแมปเกมมิ่งอ่ะรู้จักไหม
ทุกคนอยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนกัน
เลย คอมแมปไว้คอมแมปคอมแมปตามคอมแมป
คอมแมปเกมมิ่งท็อปมึงไม่ต้องมาตรงไอ้ donate แล้วนะเว้ย
อะไรวะ
กูโดนไล่แดกอยู่
เฮ้ยอย่าไอโดนแล้ว
เอาไป
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาสายอย่าไปทางนั้นมันตามกูมาอยู่
มา อีกแล้วเอ้ยมันหายวะไอ้มึงอยู่ไหน
กูเปิดไฟแล้วกูเปิดไฟแล้ว
อย่ามาท็อปมึงหันไปนู่นดิมันเพิ่งไล่แดกกูมาตะกี้
เจอ ถ้าสามีหน้ากูหมดไงอีกำใจ
เหลือแต่กูอ่ะกูอยู่ไหนอ้าวเฮ้ยเช้าแล้วเย
เอ้ย
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
้
รอดแล้วเว้ย
เอาไป
บ้าน safe home อ่ะ
แต่ว่า
safe home ที่ไม่ใช่
ไปแล้ว
safe home อ่ะ
เออรอดแล้วเว้ย
กูคิดว่าไอ้นี่ไงน้องไอ้ เอา ไอ้เหี้ยเลย
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงดาราเข็มทิศ
เออ
พวกมึงอยู่ไหนกันหมดวะ
ไอ้
กูอยู่
ตรงบ้านตรงบ้าน
อยู่
ตรงหน้า safe house เลยอะ
ตรงบ้าน
อ่า
แฟร์ลงยัง
ยิงแล้ว
แฟร์ยิงแล้ว
แต่ airdrop ลงไหนไม่รู้
เฮ้ยกูเห็น airdrop เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแกะ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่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 เดี๋ยว อันนี้นะทุกคนต้องเลือกของดีๆ
เนี่ยอะไรวะ เฮ้ยมีชุดเกราะวะเฮ้ยมีอะไร
มีอะไรอ่ะแท่งไฟอ่ะ
อันนี้คืออะไรวะ
แท่งไฟเอาไว้ทำอะไรวะ เฮ้ยกูขอไฟฉายยักษ์ฮ่าเฮ้ยมึงไปซื้อเกราะเครื่องมือไป
ใหม่มันได้อะดรีนาลีน
ใครมี100 ไปซื้อเกราะเครื่องมืออะ
เอาไป เอา
โอ้ยไม่ทัน
ไม่ต้องอะ
เชียแล้วไม่ทันแล้วไป
แล้ว
ไม่ทันละ
เฮ้ยเอาขึ้นเทือกเขาเหลียงซานปะ
จงรอดไป
แล้วทุกคนอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่บนเขา
เพื่อข่าวเรียนศาสตร์
กูอยู่ตรงเทือกเขาเหลียงซานเนี่ย
อยู่บนเขา มีอะไรมันโดดได้ไหมมีอะไรมันโดด
มันโดดขึ้นได้แน่นอนเลย
ไม่
กูคิดไฟเล่น
ที่กูเลยเกลียดจริงไอ้ตอน
เดี๋ยวกูคิดไฟ
เว็บใหม่เนี่ย
เอ้ยเจอกันแล้วเย
โอ้้ไงเพื่อนโอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนานอะเป็นไงบ้างนาย
ฮะ
เอ้ยหัวใจ
พลังงานหมด
เอ้ยติดตามแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจะไม่
เรดิโอใช้ไม่ได้
มาแล้ว
มันมาจากทางไหน UV ฉีดอาจจะเอา UV ฉีดมาหน่อย
เอ้า
ฉีดแล้วฉีดแล้วฉีดแล้ว
มัน
มันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยแล้วไอ้ใหม่หายไปไหนอะ
ไม่เดินแยกอยู่
กู กูเดินแย่อยู่กูเดินแย่
เจอกันที่เดิมที่ shop เฮ้ยไป
เฮ้ยอยู่นี่
power ไป power เราต้องไปซ่อม
เฮ้ยขาว
แต่ว่าเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกูซ่อมเองเดี๋ยวกูซ่อมเอง คุ้มกันด้วย
มา Dead by Master
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
อยู่ไกลๆไกลๆกันนะ ถ้ามันตึกตึกตับตับก็เตรียมวิ่งนะ
อย่าอยู่ใกล้ อย่าอยู่ใกล้ไอ้อย่าไปหานั้นไอ้ถอยมาถอยมาถอยมา
อะไรวะ
ซ่อมซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ ซ่อมอยู่ทำไมมันตึกตึกวะ เร็วเร็วรีบตีดิเหี้ย เร็วเร็วดิ
เอามันมาแล้วมันมาแล้ว
เร็วเร็ว
ไม่ได้หาตาไม่ได้
ตา ลูกหนีลูกหนี
ว้าเหี้ยระเบิด กูล้ม
วิ่ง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 ไอ้ใหม่มันจะวิ่งไปทางนี้มันทำไม